นี่ครับ วันนี้ครูเชียน กับครูบาสครับช่วยกันครับช่วยกันทวนเชิงครับอ่านะครับมือย่าวไว้มือหนาย่าวเออ อ่าอ่า เบาแล้วครับเริ่มเบาแล้วครับทวนเชิงหน่อยครับ ก้มสุลูก้มสุลูสุลูไประวังศอกก็ได้อ อ่า อ่ามือย่าวไว้ นั่นแหละอ่า ช่วยกันทวนเชิงครับอ่ายอดมวยยอดมวยฝีมือ ครูบาสมรักคำสิงห์ ครูเชียนคฤหาสน์สสุภาวัน วันนี้ครูเชียน เป็นด่วนเก้าเก้าครับ <laughs> ด่วนเก้าเก้าด่วนเก้าเก้าอย่าถอยดิด่วนเก้าเก้าถอยไปไหนด่วนเก้าเก้าถอยไปไหน ด่วนเก้าเก้าอย่าถอยดิ <laughs> ครูเชียนเป็นด่วนเก้าเก้าครับวันนี้อย่าถอยดิ <laughs> อย่าเพิ่งหมดนะอย่าเพิ่งหมดนะโอ้โห นี่ครับลูกนี้ครับระวังไว้นะหนึ่งอุบลระวังไว้นะลูกนี้ <laughs> ลูกหากินนะลูกนี้ <laughs> หมดเลยลูกนี้หมดแล้ว หมดเลยหมดเลยหมดแรงเลยหมดแรงเลยลูกนี้ เออติดนิสัย เอาขึ้นเร็วๆเอาออกเร็วใจเขาจับได้ อ่า
เสีย
เขาจับได้เขากดล่วงได้บางทีเออว่ากดล่วงเขาก็โตขึ้นจังหวะเขามันเสียเปรียบเลยนะ เออบ่ว่าถีบบ่ว่าเตะเราเออเราเอาขึ้นเร็วๆนั่นแหละใจเขาเกี่ยวได้ เออ เขาเกี่ยวได้เสียเปรียบเลยนะ เออ โอ้ยลูกเก่งลูกเก่งลูกเก่ง ลูกเก่งครูเชียนลูกเก่งลูกนี้เกี่ยวแล้วโต้ลูกเก่ง อ่า เออใจเขาโต้เออ อ่า เอ้ยระวังระวังระวังครูเชียนมีรายการแล้วระวังนะระวังระวังล้มเออไม่อย่าให้ล้มนะอย่าให้ล้มนะ อย่าให้ล้มนะ เดี๋ยวครูทิ้งถอนนะอย่าให้ล้มนะ <laughs> รายการขึ้นแล้วเดี๋ยวถอนเลยนะ <laughs> อย่าให้ถอนอย่าให้ถอนเนี่ย ไม่มีคู่นะอ่า เออ นั่นละลูกลงล่างบ่ต้องเออสู้ขึ้นบนอย่างเดียวโอ้ย อ๋อนี่ โอ้ยออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อย ครูเชียนออกมาหน่อยครูเชียนออกมาหน่อย <laughs> ออกมา <laughs> ครูเซียนออกหมัดหน่อย ครูเซียนออกหมัดหน่อย อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งยอมดิสกูสกูเออระวังโอ้โห เออระวังลูกนี้ลูกนี้โอ้ย โอ้ยลูกหากินนะ ลูกเก่งลูกเก่งลูกนี้ลูกเก่ง ลูกเก่งลูกเก่งลูกเก่ง ให้ครูเซียนดื่มน้ำกัน วันนี้ วันนี้ทวนกี่ยกเนี่ยสามยกป่ะครูเซียน สามยกนะ อ้าวยกสองครับให้ครูเซียนหายใจก่อน อ่ายกสองยกสองยกสอง ทวนเชิงหน่อยทวนเชิงหน่อยครูเซียนทำร่างกายหน่อยโอ้ยเก่ง
อะไรนะอย่าออกมามากเหรออ๋อให้ออกรอติดออกตีน
อ่า อ่าอย่าให้ครูเซียนเจ็บเด้อยังกะสร้างดอก อย่าให้ครูเซียนเจ็บเด้ออย่าให้เจ็บ เออออกอย่างอื่นออกไปอย่าให้ครูเซียนเจ็บนะ ฮะ เดี๋ยว อย่าให้ครูเซียนเจ็บเด้อ ฮะ ห้าม เดี๋ยวครูทิ้ง ครูทิ้งไม่มีมวยเปลี่ยนนะ <laughs> หามวยเปลี่ยนไม่ได้นะอุบล อืม อ่า โอ้ยเบา อ่า มันหน่อยดิโอ้ยฝีมือแล้วฝีมือแล้วเออเดินหน่อยดิเดินหน่อยดิ แล้ว เดินหน่อยเออออกมาหน่อยออกมาหน่อย ออกมาหน่อยออกมาหน่อย เออโอ้ยโอ้ย ออกมาหน่อยออกมาหน่อย ออกมาหน่อยดิออกมาหน่อย ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย ทวนเชิงทวนเชิงครับทวนเชิงเออ มันเจ็บ เขาเตะนะกับมันเจ็บอืม
แพ้เลย
เสียเปรียบเขามันเขาเตะนะบังเออบ่บังกะทีบไปอืม
เขาเตะเขาเขาบ่ได้คะแนนเขาก็ท้อไปเอง
อืม
เตะปั้งไปจับพอจับแล้วโต้บ่ได้เสียเปรียบเขาเลยเดี๋ยวบ่ต้องไปเจ็บตัว
เขาโตบ่ได้ โตบ่ได้เสียเปรียบ
เอาเอาไหม
อืม ยกที่สองยกที่สองทวนเชิงทวนเชิงทวนเชิงมาเนี่ยอ่าทวนเชิงกับครูเซียนเออนั่นละมือย่าแหวงสั่นละเออ เออนั่นแหละ มือคำนาไว้มือคำนาไว้อย่างนั้นแหละเออ เออนั่นแหละดีตีหน้าดีตีหน้าดี เออนั่นแหละเออเออตีหน้าไปตีหน้าไปนั่นแหละออกไปเออออกไปนั่นแหละ ออกไปตีหน้าไปนั่นแหละออกไปเรื่อยตีหน้าแหละออกไปเรื่อย เออตีหน้าออกเยอะ ตีหน้าออกไปเยอะโอ้ยเตะซ้ายแทงซ้ายออกไปตีหน้า เออขาหน้าแหละขาหน้าเล่นไปเออ เออ เออ โอ้โห หมดยางหมดยกยางหมดยก ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย ดูเวลาด้วยครูเชีย เดิน โอ้ยร่างกาย ร่างกายร่างกายโอ้ยอย่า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 โอ้ยอย่าอย่าไปตัดครูเซียนไม่เอาเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บไม่เอา เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เออไม่เกี่ยวอืม ฮะ เออนั่นแหละดีนั่นแหละมือยาวไว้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 เออมือยาวไว้เออมือยาวไว้มือยาวไว้มือยาวไว้เออแหละ เออแหละมือยาวไว้นั่นแหละดี เออมือยาวไว้ดันไว้อะไรเออดีแหละ อะไร เออมือยาวไว้ดี พักยังยกอ้าวยกที่สองพัก อ้าวยังไม่ถึงโอ้ยังไม่
ไปถอนเดิมพันถอนเดิมพัน ถอนเดิมพันแล้วเนี่ย ไปแล้วเอาที่นาไปจำนำไว้มันเลยพันอยู่ เห็นแล้วเชยแล้วก็ทีสองนาทีหายใจไม่ทันแล้ว
เออ อ้าวพักพักยกที่สองพักยกที่สอง ไหวไหวครูเซียนยังไหวครูเซียนขอบคุณครูเซียนยังเอาไหวกันนะไหวเห็นกันนะขอบคุณครูเซียนนะเออแหละดีดีดี พอละสองยกพอละครูเซียนบอกสองยกพอละ
สองยกเดี๋ยว
อ่าพอดีพอดีทวนเชิงทวนเชิง